วันพฤหัสบดีที่ 13 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 10 นาฬิกา ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานในโครงการจัดทำแผนชุมชน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2568
ของชุมชนวัดประตูสาร
เพื่อจัดทำแผนชุมชน ตามโครงการจัดทำแผนชุมชน เพื่อสนับสนุน ส่งเสริมคนในชุมชน รวมถึงคณะกรรมการชุมชนของเทศบาล ให้มีส่วนร่วมในการจัดทำแผนชุมชนของตนเอง โดยมีดร.ศิริพร อินใจเอื้อ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี นายอภิสิทธิ์ จรดล ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี สมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมโครงการจัดทำแผนชุมชนในครั้งนี้ ณ ที่ทำการชุมชนวัดประตูสาร